บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับยายติ่งกับพี่มวลกับพี่พี่สาวพี่อะไรนะ
สวัสดีค่ะ น้ำน้ำโมลูกสาวลูกสาว
พี่น้ำมวลลูกสาว ไม่ฉันจะใช้ศัพท์นี้ <laughs>
ลูกสาวนั่นล่ะลูกสาวลูกสาว
มื้อนี้เอาหยังมาติเอานี่มาฝาก
บักหลายเนี่ย
ลูกสาวหล่าบัดทีนี้เอาเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนี่เทิงอันนี่แนวเพิ่นมักมื้อคืนนี่
หอยแครง
บักหอยแครงมื้อคืนกินได้สามคำเซากินเลย
เพื่อในน้ำออกมาเท่านั้นเน่า มันเน่าแหม
มันเน่ามันอากาศมันร้อนติฮะ
แม่นมันก็นั่น
อืม
เออ
ทั้งมันเน่าหลาย
นี่มียติงหาเฮ็ดมาลัยบัดทีนี้พี่มวล
บ่แม่นอัน
บอกว่ามาวันนี้จะมาฝาก
อันเราเอามา ฝ่ายอีหลานเรื่องอันอายเราบ่สำบายว่าซั่น
ลูก เออ ก็เลยว่าบ่อยากให้บ่อยากย่างไปให้กับมือบ่อยากใกล้บัดนะ
บ่อยากไปใกล้อีหลาว่า
สาดล่อมืดอยู่มาขอมาเบิ่งครับ
<laughs>
อันมัดไข่ว่าติ
เลาก็ว่าคือกันเดะบัดทีนี้คำเดียวกันว่าเบิ่งหน้าตาเลาจั่งใดสิมาเบิ่งหมอลำเป็นซั้นเดะบัดนี้เอ้า
วางเพิ่นมาไข่ซ้ำ
เคยเบิ่งหมอลำบ่อ้าย
ครับผมเป็นคนบุรีรัมย์ครับผมมักหมอลำกันครับ
อืม
คนมักหมอลำมัก
แต่ว่าบ่คิดว่าสิมาติด
แต่บ่ได้ติดตามคักปานนี้
ครับ
อันนี้ก็เบิ่งเรื่อยๆครับบ่ได้ใส่แบบเบิ่งผ่านๆนะครับแบบ
อืม
ได้เบิ่งคลิปน้องมื้อแรกน้องก็ติดตามมาตลอด
ครับ
แบบน้องเก่งว่าขนาดเด็กอายุสิบหกปีเก่งขนาดนี้ก็ได้ติดตามเก่ง
อืม พี่น้องผู้ใด
ขาดบ่ได้
ก็เว้าเนาะ
เก่ง
มันเป็นจั่งใดหนิ
ยอมรับในความเก่งแบบอดทนขยัน
เออ
จังว่าสิแม่นน่ะ
ขยันอดออม แล้วก็สิเฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็ได้
อันสิเว้านางกัน
ว่าแต่ว่าแต่เป็นเงินพะนะถาม
แม่นแม่น
อา
อย่างเดียวคืออย่าห้ามป่วยห้ามให้น้องป่วยล่ะมัน
ตูนนางเด้อัน
แม่น
ขออย่างเดียวคืออย่าห้ามน้องป่วย
เฮ็ดอิหยังก็ได้ห้ามเป็นเงินว่าผู้อาวเพิ่นมาเล่นนำเอากับข้าวมาส่งว่าเป็นจั่งใดชีวิตซั้นดอก
แต่
ห่าลางเที่ยคันจ้างยี่สิบบาทให้ร้องเพลงร้องเบิดมื้อก็ร้องพู้นนะ
อันนี้ตูนให้
แต่ตนยืนร้องบ่นั่นเลยมักร้องนำ
มัก น้องแกก็เว้าอยู่แล้วว่าแกเป็นคนมักร้องมักรำ
เออมักร้องเพลง มักร้องมักรำ
แม่น แม่นเลาเลาเป็นเลาเว้าอยู่แล้วเลาเว้าตั้งแต่
ครับ
แรกแรกอยู่แล้วว่าเลาเป็นคนมักร้องมักรำ
เออ
เออ
คันผู้ใดสิเบิ่งอิหยังต้องเบิ่งนางตั้งแต่เริ่มต้น
แม่นแม่น
เออ ตั้งแต่เริ่ม
คนดีผมอีหลี
ต้อง
แต่เริ่มก้าวเข้ามา
แม่นสิรู้เลยว่ามันมันมาจั่งใดนะ
อืม
เออแม่น
แล้วก็ส่วนมากช่องช่อง YouTube สาวน้อยนี่สิบ่มี
คันซั้นนั่นคันซั้นพี่ๆน้องๆสิอันนี้
บ่มีสคริปต์
เนี่ย
หลุดคือหลุด เออ หลุดคือหลุด อิหยังคือ อั่น ตรงตรงบ่มีการตัดต่อ
หลุดกับม่วนบ่
เออ เพราะฉะนั้น ช่องเรานี่พี่น้องผู้ใดมาเบิ่งทีหลังก็สิ ก็สิ
ก็สิจับเอาตั้งแต่ช่วงหลัง
เออ แม่น จับมาแต่ช่วงหลัง
คันสิเว้าเนาะ
ต้นบ่เบิ่งต้นบ่ได้เบิ่งมาบัดมา
อืม
เออ
เบิ่งปลายจั่งซี้
เบิ่งปลาย
ผู้อั่น
นะเออ
ผู้ซังนี่ก็บ่เข้าใจเขาเจ้าคือกัน
ว่าน้องมีความมุ่มานะดีแบบ
อืม
ตั้งใจ
ว่า story เรื่องหยังว่าติ
อืมบ่เข้าใจเขาเจ้าคือกันเดะผู้ว่าซัง
ติดตามไปเรื่อยๆครับ
นาง
ผมมี
ลูกสาวว่าหยังก็ธรรมดาแล้วเบิ่งหยังก็เบิ่งซีรีส์ ซีรีส์เบิ่งหนังเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ โอ้ติดซีรีส์เกาหลีเลยเอาบอกได้เลยว่าแต่กี้เบิ่งแบล็คพิงค์นี่บัตรหมื่นสองก็ไปเบิ่งเด้อพ่อ
แปลสิเว้าเกาหลีได้
นี่
เด้อ
ป๊าดอันอัน
พวกเกาหลี
นี่
อันม่วนเลย
มานี่ก็คือไอยูนี่ไอยูนี่เก้าพันห้าก็ไปเบิ่ง
เฒ่า
บัตรเนี่ยนะ
เด้อ แม่น
เฒ่า
ฮะ
นี่เบิ่งไลฟ์สดพ่อตลอด
นี่พ่อขึ้นอีก
นะโมแฟมิลี่ว่านะ
อ๋อชื่อเพิ่นว่าติโอ้ได้อ่านชื่อประจำอยู่บ่จักเราก็สิรู้จักตัวแท้ๆตัวเป็นๆ
ได้อ่านชื่อเลาอยู่ อันนี่ล่ะโอนกับค่ากาแฟให้พ่อตลอดพะนะ
อืม <laughs>
ว่าแต่ว่าอยากกาแฟพะนะเที่ยละสามร้อย
ขอบคุณครับนี่ล่ะเห็นตัวตน ซื้อบัตรเก้าพันก็ซื้อ
ซื้อหมื่นสองก็ซื้อพ่อ
นี่
ตะกี้มันตะกี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องพวกน้องเขาที่ทำงานบอกว่าอ๊าดพี่ทำไมตอนนี้พี่เลิกดูเกาหลีแล้วพี่มาดูหมอลำมันถูกกว่าเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
เออเว้าง่ายๆจั่งซี้เลยเหรอว่าติ
อี อีหยังมาเปลี่ยนใจเจ้าได้พี่ได้วะติ
แม่นเพราะ
บัตรหมื่นแปดได้ใกล้ได้ใกล้เขาประมาณใดเนาะ
อยู่โอ้บ่ได้ไกลเด้พ่อ
หือ
อยู่เทิงสแตน
หมื่นแปดนี่นะแต่ยกมือเขายังบ่เห็นเลย
เออบ่ บ่บ่บ่เห็นเด้อ
เอ้ย
สะออนคักเนาะ
บ่เด้อ
แต่ปานนั้นเฮาก็ยังเข้าไปเบิ่งอยู่ว่าติ
ด้วยความเรารักศิลปินเนาะรักความเป็นตัวตนของศิลปิน
บัดนี้ซื้อ แม่น มันแม่นเพราะว่าซื้อแบบพวกพ็อกเก็ตของเขาอะที่เขาออกมาพ่อ
ครับ
โอ้
เขาเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่
เขาเฮ็ดหยังแล้วก็แต่
ออกเหรียญมาออกใบออกบิลออกสติกเกอร์
แม่น แม่นอะแล้วเป็นสติกเกอร์เป็นอิหยังนี่โอ้ซื้อเบิดของอันนั้น
เออ
แฮ่งของ BLACKPINK ตอนนั้นมีลิซ่าเนาะเป็นคนคนไทยแม่นบ่พ่อโอ้ตอนนั้นแบบ
ครับ ยังคลั่งไคล้แรงบัดนี้
แฮ่งแบบเอออื้อคนไทยนี่แบบเออตอนนั้นยังตอนนั้นยังบ่ทันได้แบบมี BLACKPINK มันก็จะเป็นพวก ไอ ยู พวกอันนั้นน่ะเราก็เบิ่งแถวนั้นอยู่แล้วกับเป็นซีรีส์เกาหลีที่แบบเรามักเบิ่ง
เออ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีเวลาเบิ่งซีรีส์แล้ว
บ่
เขา YouTube
ติดอุ๋งอิ๋งก็ติดสาวน้อยแล
เขาเขา YouTube เบิ่งแต่แนว้เดียวกันซุมื้อนี้
ว
แม่นแฮ่งช่วงใดที่แบบว่าเพิ่นสิถิ้มไลฟ์สดสามสี่มื้อแม่นบ่ที่บ่มีไลฟ์สดน่ะ
เออ
คือเบิ่งแต่เบิ่งคลิปเด้อบัดนี้
คลิปหันมาเบิ่งคลิปแทน
เออหันมาเบิ่งคลิป
จั่งใดก็ฝากเด้
กลับไปเบิ่งกลับไปเบิ่งไลฟ์เก่า
อ จั่งใดก็ฝากลูกสาวลูกชายเบิ่งคลิปให้พ่อยุทธนำแหน่
เออ
เบิ่งแม่นเบิ่งเบิ่งซุคน
กดไลก์กดไลก์
เจ็บผู้นี้ไปเท่านั้นต่อ
คือมันสิติ่งขึ้นมาเลยแหมแม่
ปิ๊งปิ๊งก็เบิ่งเลยล่ะติ
เออมันสิติ่งขึ้นมาเลย
ผู้นั้นผู้นี้เลยติ
ผู้ใดลงก่อนผู้นั้นมีโอกาสก่อน
แม
แม่น
เออ่แม่น
น
ติดตาม
กะซั้น
เออ
เดี๋ยวนี้สู้
ลางเที่ยพ่อยุทธโอ๊ยหุนหวย
เดี๋ยวนี้สู้กันอิหยังอะดิบ่หยุดสู้หมู่บ่ได้เพราะหยัง
เน็ตเน็ตช้า
เพราะว่าเวลาเวลาทำงานเรา
กับเวลาเลาเวลาเลาบ่มีเวลาลง
ตอน ตอนแต่ตอนนี้ของพระเอกโบ้เด้ขึ้นเร็วกว่าหมู่เด้ติ่งขึ้นติ่งขึ้น
แม่นแม่นเลา
ที่วัด
เลาเลาบ่มีอันนี้
เรามีเวลาเรา
เออ
แหมพระเอกแหมเลาเลา
มี
เราก็ได้ขึ้นร้องเพลงซื่อๆเนาะขึ้นร้องเพลง
เลาขึ้นร้องเพลงแล้วเลาก็แล้ว
แล้วก็
เราก็มาลำ
แหมแต่ว่าพ่อยุทธ
แล้วแม่น
แล้วก็เรามาขึ้นลำเป็น
แม่นแต่ว่าพ่อยุทธ
เราบ่เราบ่ได้
พระโอรส
นี่นะ
เออ
จักเป็นหยังแหน่ซั่วสิได้มาลงอั่นซุมลูกๆลงหมดแล้ว
เทิงเอิ้นเทิงจักผู้ใดเอิ้นบัดนี้ เทิงคนเบิ่งเทิงเจ้าภาพเทิงอั่นเทิงหัวหน้าเอิ้นแล่นอ้อมร้านอยู่บัดทีนี้มันก็เลยมีเวลาลงช้ากว่าหมู่ปีหน้าสิไปเป็นกุมารดอกว่าเนาะ
โอ้ <laughs>
จั่งสิมีเวลาเวล่ำเวลา
คือพอกันได้ว่าจะไปเป็นพระโอรสแม่นบ่
นิสัย ลูกสาวเพิ่นว่าอย่าว่าเถาะว่าติ
ว้ายเพิ่นว่าอย่าว่าเถาะเพิ่นว่าอิหยังเกาะ
ของพี่ม่วนนี่มาสายใดบัดทีนี้เอ้า
นะครับผม
สายสายศิลปินก่อนสิมาเบิ่ง
ก่อนสิมาเบิ่งหมอลำ
ก่อนสิมาเบิ่งหมอลำสาวน้อย
มักอิหยังว่าติ
ผมก็มักลูกทุ่ง
เลาก็มักหมอลำอยู่
ติ
แม่นเลาก็เบิ่งหมอลำอยู่
เล่นเคยเล่นดนตรีมาก่อน ตั้งแต่สมัยเรียน
อ๋อ ครับ
ปวสผมก็เรียนดนตรี
อืม
หาเงินมาเฮ็ดงานเรียนจบผมก็
ก็สู้มาคือกันแหล้วติ
ช่วงสมัยเรียนผมก็เริ่มหัดเล่นดนตรีพาแบบพาน้องหัดเล่นหัดร้องหัดรำจั่งซี้กัน
ครับ อื
ออกงาน
ม
มีครูสนับสนุนช่วยกัน
ครับ
มีงานมีเล่นมีเงิน
มาติดสาวน้อยตอนใดบัด
เก็บ ก็คลิปน้องไปออดิชันน่ะพ่อ
อืมคลิปแรก
เอ๊ะทุกคนเพิ่งมาพร้อมกันนี่หมู่คือมา
แม่น
ส่ำนัดกัน
พร้อมกันเบิด
แม่น
เตะตาจั่งใดดอก
ส่ำนับนัดกัน
แต่ว่ามื้อมื้อนั้นมื้อนั้นเบิ่งซีรีส์ของของเกาหลีอยู่แล้วบัดนี้ของเพจสาวน้อยมันเด้งขึ้นในหน้าฟีดน่ะพ่อ
มันคนเบิ่งหลายเด้ก่อนสิก่อนสิได้
เออมันเด้งขึ้นหน้าฟีดเอ้าผู้ใด
คือว่าล้าน
คนเบิ่ง
เออ
ล้านติ
คนเบิ่งล้านติหือ
บ่แปดแสนตอนนั้นเบิ่งแปด
แปดแสน
อืมแปดแสนเลย
แสนแปดแสนกว่ากว่าวิวที่ที่เขาไปเบิ่งมันเด้งขึ้นเลย
มันมันเกิด มันเกิดจากการแชร์ติหือ
น่าจะแม่นพ่อเพราะว่ามันขึ้นฟีดฟีดเฟซเฟซบุ๊กขึ้นมาเลยเอ้าเอ้า
แชร์แชร์แชร์ แม่น แม่นเอฟ ซี แชร์เอฟ
อันนี้มาแต่ทางไหนก็เลยเข้าไปเบิ่งเออก็เลยเข้าไปเบิ่งพอเข้าไปเบิ่งเอ้าเด็กน้อยผู้นี้มาหยังอิหยังจั่งซี้นะ
ซี เขาเจ้าต้องแชร์
อื
พ่อ
ม
ตอนแรกผมเบิ่งในเฟซผมก็เลื่อนเบิ่งเบิ่งธรรมดา
อืมแต่อันนี้มันแต่อันนี้มันดิ่งขึ้นมาหน้าเฟซน่า
ตอนแรกผมเล่นเฟซบ่ได้เบิ่ง YouTube ปานใด
เอฟ ซี เพิ่นแชร์
สิเป็นหมู่อืมแม่น
เวลาพักเบรกผมก็เบิ่งเด็กน้อยผู้นี้เป็นผู้ใดมาเบิ่งมาร้องเพลงก็เลยนั่งเบิ่งเก่งแท้เด็กน้อยก็เลยติดตามไปเรื่อย
อืม คันธรรมดาแล้วเรากดติดตามไว้เนาะมันจั่งสิ
แค่นั้น
แม่นแม่นพ่อแต่อันนี้น่าน่าจะเป็นแบบ
ปิ๊งขึ้นมาหน้าเครื่องเราเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นแชร์
หมู่คนแชร์แบบเออ
อาจจะเป็นหมู่เราแชร์มา
แม่นเอฟ
แม่น
ซี เพิ่นแชร์
มันอันนี้มันเด้งขึ้นหน้าฟีด
ก็เลยพ้อนี่ ก็เลยเข้าไปค้นหาผู้นี้คือน้องคนนี้ชื่อหยังก็เลยไปเบิ่งใน YouTube บัดนี้ก็เลยติดตามพุ่นน่ะก็เลยรู้จักก็เลยเบิ่งมาแต่นั้นเลย
อื ม
มีปรากฏว่ามีคนเบิ่งเป็น
แปดแสนแปด
แปดแสน
เกือบ
แสนกว่า
แปดแสน
เกือบล้านว่าติ
ที่มันติดที่ติดหนึ่งอ่ะติดหนึ่งมาแรงแปดแสนกว่าวิว
เออ อืม
แปดแสนกว่าวิวมันขึ้นเลยมันขึ้น
เว้ามาขนคิงลุก
จากบ่เคยฟังเพลง
อีหลีเดะ
ติ้งขึ้นมาเลย
ฟังเพลงแบบจั่งซั้นก็เปิดฟังจน
ฟังลูกสาวเว้าเว้ามาขนคิงลุก <laughs> อีหลีเดะ
นั่นน่ะ
เอ้าก็นอนเบิ่งก็นอนเบิ่งซีรีส์เกาหลีอยู่แม่แม่แบบว่าเบิ่งนอนเบิ่งอยู่แบบพอฟีดฟีดไอ้ฟีด
มหัศจรรย์เนาะ
Facebook ของหมู่มันเด้งมันเด้งติ้งขึ้นมาเอ้า
เออมันเด้งปิ๊งขึ้นมา
ผู้ใดก็เลยเข้าไปเบิ่งก็เลยเข้าไปเบิ่งเอ้าวงสาวน้อยสาวน้อยนี่แต่กี้ก็ได้ยินแต่ว่าแอนอรดีแม่นบ่คะ
อืมแม่น
แม่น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 
แม่นแต่กี้ก็คือได้ยินแต่แอนแต่ว่าก็บ่ได้ไปติดตามเพิ่นบ่ได้อิหยัง
ก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งว่าติ
เออแม่นก็รู้รู้แต่ว่ามีวงหมอลำนี่ล่ะวงสาวน้อยระเบียบพวกประถมพวกจั่งซี้นะที่มันไปแถวแถวบ้าน
อืม
หมอลำนำกันนี่ว่าติ
เออ ก็บ่ได้ไปเบิ่งเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เป็นคนไปเบิ่งหมอลำบ่ได้ติดตามหมอลำ
บ่ได้ติดตามแบบว่าบ่ติดตามว่าติ
เออ
ก็แค่ว่าเบิ่งผ่านๆว่าติ
เบิ่งผ่านผ่านแม่น
เฮาอั่นเปิดพ้อก็แค่เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็คือบ่มีอิหยังว่าติ
เออเบิ่งแล้วก็ เบิ่งแล้วก็ผ่านแต่ว่าอั่นพ่อพ่อน้องว่ามันเป็นฟีดของของสาวน้อยขึ้นมาเพจของสาวน้อยขึ้นมาติ้งขึ้นมาก็เลย เข้าไปเบิ่งเอ้าเด็กน้อยผู้นี้พ่อไปเบิ่งพ่อพ่อกลับไปเบิ่งจนจบปะร้องเพลงแสงตะวันจ้าปุ๊บลงมามาร้องเพลงผาแดงไอ้ไอ้ผาแดง
เออ ผาแดง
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 แม่น
ของอ้าย
ของอ้าย
แม่น
ผาแดงของอ้าย
ผาแดงของน้องอ่ะ
เออ
ผาแดงของน้อง
เออ นั่นแหละ